สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทั้งหลาย หลังจากไม่ได้เปิดมานาน เพราะว่าไม่ได้ปิดพระแต่ว่าไม่ค่อยได้ปิดมาลุ้นครับ วันนี้เพิ่งมาได้ขุนแผนพายนางควรหลวงปู่บุญเหลือมา มาลุ้นกันครับ ว่าเราจะได้อะไร ยาวไปไหน มาลุ้นกันหน่อย ปั๊บสีทะลุ สีทะลุออกมาเลยครับผม โอ้โห สีเขียวเหนียวซับ มีตะกรุดไหมโอ้ยมันจะไม่มี มันจะไม่มีนะครับผม สีเขียว ไม่รู้หาไม่เจอ สีเขียวไป ผมไม่ต้องครบสีเขียวเรียกอย่างไร เนื้อเขียวพายกุมารอุดมทรัพย์ หลังกุมาร หลังกุมารไหนอะไม่มีเลย